สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะมาทำน้ำดอกอัญชันนะคะ แต่ว่าแก้วเนี้ยทำจากดอกอัญชันแห้งนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ แหม่มก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วแหม่มก็เอา เอ่อดอกอัญชันนะคะ แช่น้ำ กองไว้ แล้วก็ใส่ไป ชอบเข้มมากเข้มน้อยตามความชอบเลยนะคะ อืม เดี๋ยวต้มให้เดือดอีกนิดนึงแหม่มก็จะปิดไฟแล้ว ก็จะมาทำน้ำเชื่อมใส่ น้ำปั่นกันนะคะ ไว้ใส่น้ำผลไม้ก็น้ำตาลนะคะหนึ่งถ้วย น้ำตาลหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำลอยดอกมะลิก็ได้นะคะ ถ้วยครึ่ง แล้วก็ตั้งไฟค่ะ จนกว่าจะเดือด พอเขาเดือดพล่านๆแล้วนะคะ ก็เบาไฟอ่อนไปอีกสักประมาณห้านาทีถึงสิบนาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบเวลาแล้วนะคะ นี่ก็จะได้แล้วค่ะ น้ำเชื่อม ผสมก็ น้ำ น้ำดอกอัญชันนะคะ ที่เรา ที่เราต้มกันเมื่อกี้เนี่ย ประมาณหนึ่งถ้วย ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมค่ะ สองช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ บีบมะนาว นี่พอบีบมะนาวนะ สีเขาก็จะเปลี่ยนกลายเป็นสีม่วงเห็นไหมคะ เมื่อกี้นี่เป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้กลายเป็นสีม่วงละ บีบมะนาวเข้าไป เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็นี่เลย เอาน้ำแข็งใส่แก้ว นะคะ คนให้เข้ากัน แบบไม่มีแก้วสวยๆนะ แบบว่าเอาแก้วนี้แหละ ไม่เป็นไรอยู่บ้านกินแบบนี้ ก็เทไป ได้แล้วเนี่ย น้ำดอกอัญชัน พอดีว่าแหม่มมีดอกอัญชันแห้งใช่ไหม แหม่มเลยทำแบบนี้ ถ้าเพื่อนที่อยู่เมืองไทยนะคะ มีดอกอัญชันสดๆใช่ไหมคะ ก็อัตราส่วน ดอกอัญชันสดนะคะ สิบดอกต่อน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมสองเหมือนกัน แล้วก็ แอปเปิลค่ะ น้ำคั้น น้ำคั้นจากแอปเปิลนะคะ หนึ่งลูก ก็เอาดอกอัญชันมาผสมกับน้ำแอปเปิลนะคะ ปั่น แล้วก็กรอง แล้วก็ผสมน้ำต้มสุกเข้าไปนะคะ ก็ ทานได้แล้วค่ะ สำหรับคนที่ทำแบบสดนะ แต่ว่าแหม่มทำแบบแห้งก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวยกไปดื่มกันค่ะ